จริงเนี่ย
ร้องจริงๆ แม่นะคะ แม่
พ่อนะคะ
แม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ
น้อย
กับ
นอนเปล
อ่าวันพ่อให้กับแฟนเฟื่องด้วยนะคะเราก็จะพูดบอกว่าไงวันนี้ขอให้เป็นพ่อด้วยนะอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดมันก็ซึ้งนะคะ
ไม่ห่าง หันเห ไป จนไกล
มันเป็นการที่เรา
อารมณ์
สอนเขามา
แต
ใช้อารมณ์มากค่ะ
่เล็กจนโต
คุณเฟื่องก็อุ้มหลานเลี้ยงหลานทุกคนแหละนะคะ
โอ้แม่
เอฟ ซี
ถนอม
คุณจิตรักสวัสดีค่ะ
แม
คุณดีค่ะ
่ พายพร้อมย่อมเก
คุณดีแท็กสวัสดีค่ะสุขสันต์วันแม่ค่ะคุณเฟื่อิงค่ะ
ดจากร
เช่นกันค่ะ วันันี้วันแม่ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ
ก ลูกปักดวงใจ
อารมณ์ดีมาก
เฮ้ยเนี่ยใช่ไหมเราลืม
เติ
ค่ะ
ว่าลืมน้องปอนหนึ่งคน
บ โตเล็กจนใหญ่
คุณทรงพลน้องปอนมาทุ่งนาหรือ่ยังคะยังเลยค่ะเฮ้ยมีใครไปรับน้องปอนไหม
นี แน่นะ อะไร มิใช่ใดนะเพราะค่า
เหรอน้องโกโก้ไลฟ์มายัง ไม่รู้เหมือนกันเมื่อวานไปส่งไหม
น้ำนม
อยู่ไกลไม่ได้ไม่บ้านเขียว
ควร
ใช่ คุณมีสวัสดีนะคะสวัสดีนะ
คิด พินิจ ให้ดี
แม่ทั้งหลายอย่าร้องเด้อ
ค่าน้ำนมแม่นี้
คุณทรง ถ้าน้ำนมแม่นี้
จะมีอะไร
จะมีอะไรเหมาะสม
เหมาะ จะมีอะไรเหมาะสม
นี่นะคะก็ แอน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 ก็ร้องแล้วนะคะเนี่ยนะ
โอว่าแม่จ๋า
จริงๆน้องเฟื่องก็คิดถึงแม่นะแต่ว่าเราก็ต้องตัดใจแต่ว่าเราก็ไปทำบุญให้นะคะ
ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอก
ป้าไทยบ้านกวาดตรงนี้
ผสม
ฮะ
กลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
ซึ้งมากค่ะคุณแม
ค่าน่้ำนมครวญชวนให้ลูก
นิกกี้ก็อยากมา
ร้านแหละไม่รู้
แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้า
ฟัง
นี่นะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะคุณสมปองสวัสดีนะคะ
หนักกว่าแผ่นดิ น บวช
โอ้โฮให้กำลังใจแอดแอนด้วยเด้อ
เรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้น พระคุณแม่ เออ
เอตบมือให้ตบมือ้ให้
โอ ขอบคุณแอดแอน ขอบคุณแอดแอนมาก ๆ เลยนะคะ
โอ้
เป็นวันแม่แห่งชาติที่วันนี้นะคะ แอดแอนก็เป็นแม่เนาะ
คิด คิดถึงแม่ที่จากไป
ก็คิดถึงแม่ที่จากไปทุก ๆ คนนะคะ แม่ถิ่นก็ ค่ะ
อืม
คุณแม่ก็ไปสบายแล้วเนาะ เราก็เป็นคุณแม่ต่อไปนะคะ
จ้ะ
รำ เราก็จะทำความดีต่อไปนะคะ เพื่อลูกเนาะ เราก็จะทำความดีต่อไปเพื่อลูก
ใช่ใช่ใช่
เพื่อนะคะ ค่ะ ให้ลูกได้มีอนาคตดี ๆ นะคะ เราก็เป็นแม่นะคะ
เขา
ตัวอย่างเนาะ
เขาได้ไปกราบแม่แต่ว่าเราไม่ได้กราบแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ นี่แอดแอนนะคะเนาะ ก็เป็นแม่คนหนึ่งนะคะที่เลี้ยงลูกนะคะ
ค่ะ
สองคนนะคะ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ฝาก ด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ มีอะไรผลิตภัณฑ์ดี ๆ ก็ช่วยสนับสนุนนะคะ ซื้อนะคะ ผ่าน
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ช่องยูทูบเบอร์นะคะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก ๆค่ะ
เดี๋ยวไปหลังค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็เนาะ ค่ะ เราก็ได้ฟังนะคะ แอดแอนนะคะ ร้องเพลงนะคะพระคุณของแม่ไปเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย
เพิ่งมาตอม
โอ้โฮซึ้งมากเลยนะคะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ
มีแค่ลาบ
ก็เราก็นะคะเนาะ
เอาอีกชั่วโมง
เป็นแม่ทุก ๆ คนแล้วนะคะ ก็ซึ้งนะคะในน้ำใจของแอดแอนนะคะ เลี้ยงลูกมา สอง คนนะคะ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ขอให้นะคะ คุณแม่อย่างแอดแอนนะคะ ก็ขอให้มีนะคะ ลูกๆนะคะ ให้รักนะคะ แม่อย่างแอดแอนเนาะก็เป็นแม่ที่ดีมากๆเลยนะคะ เลี้ยงลูกเพียงลำพังนะคะ ก็ตอนนี้ก็เติบโตเป็นสาวหมดแล้วนะคะ ก็ดีใจกับแอดแอนด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที พี Skin ที พี Coffee นะคะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ แม่บุญถิ่นก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เนาะ ขอจบคลิปสั้นๆลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ มีอะไรก็ค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันเด้อค่ะ วันแม่ปีนี้ก็ขอให้ ค่ะ คุณแม่ของทุกๆท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
เก้าสองนะคะ